สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคมค่ะ ขาใหญ่ Wall Street Goldman Sachs เสนอมุมมอง จี เอส China Musings ten Key Debates on and Reasons to Buy China in twenty twenty-two วันที่ หก มกราคม สองพันยี่สิบสอง รวบรวมคำถามจากผู้ลงทุนใน หก สัปดาห์ล่าสุด ชี้ สิบ เหตุผลซื้อหุ้นจีนไว้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง จีนลงทุนได้ไหม ตอบว่าได้ โดยเฉพาะผู้ที่มีทางเลือกลงทุนกว้าง เช่น H-Shares ในฮ่องกง A-Shares ในจีนแผ่นดินใหญ่ ไม่ใช่แค่ เอ ดี อาร์ ซึ่งกำลังเผชิญแรงผลักดันให้ออกจากตลาดสหรัฐ สอง จี ดี พี ชะลอ แล้วหุ้นจำเป็นต้องแย่หรือเปล่า ตอบว่าไม่ค่ะ นักเศรษฐศาสตร์โกลแมนมองเศรษฐกิจจีนโต สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง ต่ำเป็นประวัติการณ์ถ้าไม่นับปีวิกฤต ทว่าสถิติในอดีตบอกว่า จี ดี พี ชะลอตัวไม่ค่อยเกี่ยวกับผลตอบแทนของหุ้นค่ะ สาม หุ้นจะ perform เมื่อกำไรโตช้าได้หรือไม่ ตอบว่าได้ โดยเฉพาะช่วงหลังการปรับฐานรุนแรง และวัฏจักรหุ้นกำลังเคลื่อนผ่านจากช่วงสิ้นหวังไปหาความหวัง ทั้งนี้ค่ะ ประมาณการ อี พี เอส Growth ปีนี้ของ Goldman บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ Consensus สี่ อะไรทำให้หุ้นยกระดับราคาขึ้น นโยบายผ่อนคลาย การเมืองเปลี่ยนผ่าน และกฎระเบียบลดความเข้มสู่ระดับปานกลาง จีนผ่อนคลายนโยบายในปี สองพันยี่สิบสอง แตกต่างจากประเทศอื่นๆส่วนใหญ่ ปัจจัยเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงและยกระดับราคาหุ้นค่ะ ห้า กฎระเบียบเข้มงวดผ่านจุดพีคหรือยัง คิดว่าผ่านแล้วในแง่ความเข้มข้นค่ะ และความเสี่ยงก็สะท้อนในราคา นโยบายก็ชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะเรื่อง วี ไอ อี หรือบริษัทตัวแทนนอกประเทศจีน และการจดทะเบียนหลักทรัพย์ในตลาดต่างประเทศ หก ระดับราคาหุ้นน่าสนใจจริงๆใช่ไหม ตอบว่าใช่ค่ะ พี อี ของดัชนี สิบสอง เท่าต่ำสุดในช่วงปีหลังๆ และถูกมากเทียบกับตลาดหุ้นโลก Macro พี อี Model ของ Goldman Sachs ชี้การซื้อหุ้นในระดับราคานี้มักให้ผลตอบแทนที่ดีค่ะ เจ็ด ปัญหาหนี้อสังหาจะพังตลาดหุ้นหรือเปล่า ตอบว่าไม่น่าพังค่ะ กิจกรรมภาคอสังหาชะลอตัวมากก็จริง แต่กรณีฐานหรือ Base Case ของ Goldman ชี้ไม่น่าลุกลาม และราคาตลาดก็สะท้อนเช่นนั้น แปด จีนจะผ่อนคลายนโยบาย Zero Covid หรือไม่ ตอบว่าไม่จนกว่าจะถึงปลายปีค่ะ กลุ่มบริโภคจึงน่าจะฟื้นตัวกระท่อนกระแท่น แต่โอกาสลงทุนหุ้นกลุ่มอื่นๆเปิดกว้าง เก้า A-Shares หรือ H-Shares Goldman ชอบทั้งคู่ค่ะ A-Shares ตลาดใหญ่สภาพคล่องสูง เติบโตสูง แต่เป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนโลกยังถือครองน้อย H-Shares เด่นตรง upside สูง น่าดึงดูด สิบ ซื้อ laggards อย่างอินเทอร์เน็ต หรือ Winners ผู้รับประโยชน์จากนโยบายรัฐ ไม่ต้องเลือกข้างค่ะ แต่สิ่งสำคัญต่อการตัดสินใจคือ Growth และ Common Prosperity ค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM เห็นด้วยกับ คิว แอนด์ เอ ของ Goldman ย้ำราคานี้ซื้อทั้ง เค ที เอ Shares และ เค ที China สำหรับผู้ที่สัดส่วนหุ้นจีนในพอร์ตยังต่ำกว่าแผนลงทุน และถือต่อไปสำหรับผู้ที่มีหุ้นจีนครบตามสัดส่วนแล้ว โดยการซื้อถัวควรเติมแค่ในสัดส่วนกลับมาเท่ากับแผนที่วางไว้ไม่เกินกว่านั้น อัปเดตสภาวะมหภาคในโลกค่ะ ยิวแท้จริงสหรัฐหยุดปรับตัวขึ้นและย่อลงเล็กน้อย เปิดช่องหายใจให้สินทรัพย์เสี่ยง rebound อย่างน้อยก็ชั่วคราว ก่อนรับข่าวสำคัญค่ำนี้ ข้อมูลตลาดแรงงานสหรัฐ รายละเอียดน่าจับตาหลายตัว รู้แล้วจะคอมเมนต์วันจันทร์ค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM คิดเผื่อสถานการณ์เฟดขันน็อตเข้มงวดนโยบายการเงินยิ่งขึ้นไว้ล่วงหน้าแล้วในชุดใหญ่ Reflation รับเงินเฟ้อลากยาวที่เราเน้นในปัจจุบัน เค ที Japan เค ที เจ พี Fund เค ที Finance เค ที Oil เค ที Energy รวมถึง Tech ยุโรป เค ที Eurotech โยกสายเทคออกจากสหรัฐไปสู่ยุโรป เพราะ อี ซี บี น่าจะขึ้นดอกเบี้ยช้ากว่าเฟด อาศัยจังหวะราคาพักฐานระยะสั้นเลือก Buy Dips ทยอยเข้าได้ทุกตัวค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสามจุดศูนย์สาม จุด ลบ หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงในทิศทางเดียวกับภูมิภาค หลังเฟดส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าคาด พร้อมปรับลดขนาดงบดุลลงทันทีที่ขึ้นดอกเบี้ย ส่งผลให้นักลงทุนกังวลสภาพคล่องที่จะหายไป ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบหก ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสามบาทห้าสิบสาม สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยปรับตัวอ่อนค่าเคลื่อนไหวตามทิศทางตลาดโลก หลังดอลลาร์แข็งค่าจากความกังวลเรื่องเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเร็วขึ้น ประกอบกับในประเทศมีมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ที่เข้มงวดมากขึ้น ทำให้เกิดความกังวลว่าอาจส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงลงค่ะ โดยเป็นการปรับตัวลดหนักที่สุดนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากการเปิดเผยรายงานการประชุมเดือนธันวาคมของเฟดระบุว่า เฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการไว้ นิกิปิดไปที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด จุด ลบ สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ นำโดยหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และกลุ่มสินค้าผู้บริโภคที่ร่วงลงอย่างหนัก โดยตลาดหุ้นจีนปรับตัวตามทิศทางตลาดหุ้นทั่วโลกที่ถูกกระหน่ำขาย หลังจากรายงานการประชุมเดือนธันวาคมของเฟดระบุว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการไว้ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบหกจุดศูนย์แปด จุด ลบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสเนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการไว้ โดยความกังวลดังกล่าวได้ฉุดหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีร่วงลงอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ดีค่ะ การส่งสัญญาณปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเป็นปัจจัยหนุนหุ้นในกลุ่มธนาคาร ซึ่งเป็นธุรกิจที่ต้องการพึ่งพากำไรจากอัตราดอกเบี้ย ขณะที่หุ้นในกลุ่มพลังงานดีดตัวขึ้นหลังจากราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ พุ่งขึ้นทะลุระดับ แปดสิบ ดอลลาร์ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นหกพันสองร้ อยสามสิบหกจุดสี่เจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบหกจุดศูนย์ห้า จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดสิบจุดแปดหก จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดร่วงลงค่ะ นำโดยหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี หลังจากการเปิดเผยรายงานการประชุมเดือนธันวาคมของเฟดบ่งชี้ถึงแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเก้าจุดหกหก จุด ลบ หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าสิบสองจุดศูนย์สาม จุด ลบ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบจุดสามเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินยูโรและปอนด์ หลังจากรายงานการประชุมเดือนธันวาคมของเฟดระบุว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการไว้ ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเรซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่สี่ค่ะ บวกขึ้นมา สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ เจ็ดสิบเก้าดอลลาร์สี่สิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล โดยรับปัจจัยหนุนจากปัญหาความไม่สงบในคาซัคสถาน ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่ม โอเปก พลัส รวมทั้งรายงานการผลิตน้ำมันที่ลดลงในประเทศลิเบีย ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบเอ็ดดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงอย่างหนักค่ะ โดยถูกกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์ และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หลังจากเฟดเปิดเผยรายงานการประชุมเดือนธันวาคม ซึ่งระบุว่าเฟดอาจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการไว้ และจะเริ่มปรับลดขนาดงบดุล โดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ลบไป หนึ่งจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าดอลลาร์ยี่สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ